มีขวดนี้ขวดเดียวจัดการได้ทุกเล็บเลยค่ะ เราใช้ขวดนี้ล้างทั้งสีเจล สีกึ่งเจล สีธรรมดา จัดการได้หมดเลยค่ะ ล้างเกลี้ยง ล้างสะอาด ขวดเห็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราล้างสิบกว่ารอบแล้วค่ะ ยังหมดไปไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ใครที่ชอบทำเล็บนะคะ ไม่ว่าจะทาสีแบบไหนก็แล้วแต่ ขวดนี้ขวดเดียวจัดการได้หมดเลยค่ะ สบายมากๆ ราคาก็ประหยัดประหยัด แนะนำค่ะ เล่นโทรศัพท์นานจนปวดเบ้าตา ปวดกระบอกตา ระคายเคืองตา แสบตา คันตา ตาแห้ง ตาไวต่อแสง แนะนำแว่นตาไร้กรอบ เลนส์กันแสงสีฟ้า Blue Block Auto ออกแบบมาเพื่อสะท้อนและดูดซับแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ชีวิตออนไลน์จะเป็นเรื่องที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ลดปัญหาเกี่ยวกับดวงตา ตาอักเสบ ไมเกรน และความเสียหายของดวงตาด้านอื่น แนะนำเลยค่ะ อะแดปเตอร์ยี่ห้อโฮโค โมเดล ยู เอช หนึ่งศูนย์สอง รุ่นยอดนิยม ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดมินิน่ารัก ไม่ต้องเบียดเสียดพกพาสะดวก เหมาะสำหรับชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จกล้องทุกรุ่น มีระบบป้องกันความร้อน ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ราคาดีมากๆ รีบกดเลยค่ะ ที เอ็น ดับเบิลยู Wireless Lavalier Microphone ไมโครโฟนไร้สาย ตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยม พอร์ตเชื่อมต่อแบบ ทู in วัน ใช้ได้กับทั้ง iOS และ Android เชื่อมต่อได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตร ใช้งานต่อเนื่องถึง สิบ ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จเพียง เก้าสิบ นาทีก็เต็มแล้วค่ะ คุณภาพดี ราคาประหยัด ใครที่อยากได้ไมค์แนะนำเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยค่ะ ราคาดีมากๆ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง เคยซื้อแบบอื่นบางแล้วก็ไม่สามารถทัชสกรีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ทัชสกรีนได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ สายเกมเมอร์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าคนที่ทัชสกรีนเยอะๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดี กันเหงื่อด้วยค่ะ ของมันต้องมีจริงๆ ราคาก็ดีมากๆ แนะนำซื้อหลายๆชิ้นเลยค่ะ หลายๆคู่เลย จะได้ไม่ต้องสั่งซื้อบ่อยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ